สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคน FC ทุกทุกท่านค่ะ พบพ้อกับเจศรีนะคะเสาร์วันพุธตอนนี้กำลัง19 โมงแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า แต่ว่าสิเดินทางไปปากซองกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยน้องทิพย์ก็กำลังพามะพร้าวไว้ห่อข้าวมื้ออื่น แต่ว่าบ้านเจ๊เจี๊ยบมื้อนี้เพิ่นห่อขนมแล้วเพราะว่าเพิ่นบ้านน้อยแล้วก็เฮ็ดก่อนหั้นนะ ผู้ใดบ้านน้อยบ่มีหลวงพ่อบ่มีวัดบ่มีศาลาก็เฮ็ดก่อน วันนี้จะเดินทางไปปากช่องกันค่ะ จะไปหาป่วนแถวตลาดปากช่องนะจักหน่อยฮะซื้อหน่อไม้หน่อแมงหาซื้อของมาใส่อันไว้ใส่ห่อข้าวพี่น้องเอ้ยยายนีทำอะไรกันอยู่ยายนีกำลังจะตัดต้นคูนตัดทำไม อะไรยังไง แล้วก็สิลงไปสู่หญิงเจี๊ยบบ่ฮู้นางและหรือบ่คะหรือว่านางยังห่อขนมอยู่ปะจ๊ะเฮ็ดแนวเลอบัดนี้
สอบลงมันขาดใช้ไทย
ต้นคูน
ขาดใช้ไทยสอบลงเอาไทยไว้ตัวค่ะ
สอบอะไรดึงมันลงมันอยู่บ้านนั่น
เออนั่นแล้ว
มันใกล้สายไฟปลูกกระโปกต้น
ต้นคูนปลูกเอาอะไรไปจังมันเป็นดอก
อากาศเมื่อนี้ก็ไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ได้ตกเมื่อวานก็เมื่อคืนนี่ตกเงียบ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 แง่เดี๋ยวลงไปสู้ยิงเจี๊ยบก่อนค่ะบัดนี้ ไปปักซองค่ะ ไปปักซอง โอ้ยขี้งอหนทางมีแต่คลื่นมีแต่ทะเล นี่ก็ไม่ได้แต่งตัวสวยค่ะเสื้อดำคอเต่าค่ะ ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อนจากสวยในสายตาพอได้ละค่ะ ก็แล้วแต่เอาเซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่หน่อยเร็วๆเซ็กซี่หน่อย <laughs> สวัสดีน้องฟ้า
ป่าลุง
เอาท่าเซ็กซี่หน่อย
สบายดีป่าลุง
น้องใบขูดมะพร้าวอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นพ่อเบี้ย
เฮ็ดอะไร
เฮ็ดเซ็กซี่จะเฮ็ดเป็นบ่
เห็นนี่
แต่ภาษีนะบ่แม่นเซ็กซี่นะครับเขาเฮ็ดแล้วเซ็กเสื่อม <laughs> เอาบิ๊กซี่เฮ็ดเป็นบ่
สบายดีป่าลุงเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดเซ็กซี่เป็นบ่ อันนี้คือเพิ่นเตรียมขูดมะพร้าวเฮ็ดขนมแล้วพี่น้องเอ้ยไว้
เฮ็ดห่อข้าวต้ม
ห่อข้าว มื้ออื่นน่ะใส่บาตรบ่อยู่นี่นะ
แมน
เพราะว่าอยู่บ้านน้อยเพิ่นน่ะใส่บาตรมื้อนี้อยู่ในศาลานี่มื้อฮื้อก็อาจเป็นบ้านใหญ่บ่
แม่น
แมนมือนี้เป็นบ้านน้อยมืออื่นน่ะ
อันนี้ลงมารอหญิงเจี๊ยบแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ค่ะ จะไปปักซองกันแต่งหน้าให้ซบมาแล้วอยู่ค่ะ
เขาก็ขึ้นไปว่าไม่ลงมา
เอาระวังมันเอามือเด้อค่ะแต่เซ็กซี่โอ้โหหน้าจริงจังมากขอหน้ามันๆหน่อยขอหน้ามันๆหน่อย <laughs> มันแล้วนะ <laughs> มันแต่น้องผ้าอยู่คนเดียว เดี๋ยวรอหญิงเจี๊ยบก่อนค่ะ
บุญ
แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วก็ยังสิบ่ทันได้ไปเลยค่ะสิได้ถ่ายพอลล่าอีกแล้วค่ะพอลล่าก็ว่าอยากไปปากช่องให้ถ่ายซะก่อนกลับขึ้นไปถ่ายอยู่เฮือนซันพุ่นแหละป่ะ
เฮ็ดหลายเสือ เปิดนี้ก็
น่า อะไรเนี่ย ก็ไปถ่ายอยู่เฮือนเจสีพุ่นละค่ะบาทยายนี้
ไปถ่าย
กลับขึ้นมาถ่ายพอลล่าอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ยายนี้เฮ็ดก้นคูนแปนเอิดเถิด
ต้นนั้นต้นนั้นนะเอาลงหมดแล้ว
ปี๊ดนางไปขึ้นแนวใดคะ
ยุ้มขึ้นอยู่แล้ว
อันนี้เดี๋ยวเอาลง
เอาลงคือกัน นี่ให้เหลือแต่คาดีให้มันเป็นดอกขึ้นมา
เบิ้งเบิ้ง แต่งตัวสวยให้กูมาปีนต้นคูนอีกอ่ะ
อันมันสิถูกสายไฟติล่ะกัน
นั่นแล้ว
อ่างทางใจอันมีดอันนี้ตัดนะ
เอ้ยอันจุดแกนเด็กโปด
เฮ้ย ตัดแต่พี่รถเป็นยัง
มาโอ้ยเนาะ ปลูกมาได้สำนีแล้ว
มันบ่มีอันแต่นนะ
เธอก็เหยียบอันนั่นน้ำเหยียบอันประตูหัวนะน้ำครึ่ง
มันมีแตนนะ มีแตนนะ
ไม่มี
บ่มีแต่แฟนมีแต่ตอก
ใจเอ่ย
กินแน่ก็ดอก
เลย
นางนี่เป็นแม่ห่างมีแต่ลูกบ่มีผัวหักหักยำ
เหยียบลักหัวนั่น ระวังเด้อ
คือกับตัวนานนาง นาน นาน ไรน้ำใจน้ำตาย้อย นี่เป็นการคือบ่เอาผ้าวะ
ไอจีสีฟัน ผ้าอาทิตย์ยังผ้าบักข้าว
บ่มีผ้า มาเล่นเลย
มาเลยมาเลย
บุตร
มาสิดึง
นาง ยำหนูสิเคยได้
ถอมลงมา
โอ้ย ร่างกายเปื่อยเอ้ย
ค่ะ จับดีๆนะจ๊ะ ดำดึง
โอ้ย
ดึงแห้งๆลูก เออ
นี่แหละดึงลงยัง
นี่เด้ในงานหนึ่งนี่
โอ้ยเสื้อกูเปื้อนไปแล้ว
ขี้พุ่น
พอแล้วมั้ง
เอาอีกมันกระเดกระได้อยู่นี่เอาออกนี่ทั้งนี้ก็แม่นนี่ เจ้าจับอยู่นี่ก็แม่น
นี่แหละฉันมองมาแหละ
โอ้ยโอ้ยงานแมงอยู่แล้วตอนนั้นนะ มันตีนเจ้านั่นระวัง โอเค มันปรุงใหม่งานนี่ก็แจ๊ดเลยนี่ ตัวเดียวมานี่
โอ้ยมันเดียวเนาะชัด
เออ เฮ็ดมันเป็นพุ่มเข้าใจบ่ นั่นเด้
คูณแต่เป็นพุ่ง
ก็ได้แล้วทั้งหลังเจ้าเด็กเอาออกมันกระเดมาโพด เออ ขอสามสา
โอ้ไข่
เขาเจ้าบ่ให้สามสามสากะ
วางวางโต๊ะไป เออ โอ๊ย
ยายตัวนี้ก็เอาลงให้แน่นี่
ใส่นี้
อย่าดึง
โอ๊ย
เอาให้ว่าร้านดึงซะหน่อย
ตัวไหน
เออลงซะก่อนลงซะก่อน เอาลงมาหักเอาอยู่ลุ่มก็ได้บัดนี้ปลายอันมันน่ะ เออ นี่เฮาหักปลายหักปลายมันซื่อๆเลยบัดนี้นะให้มันเป็นพุ่มอยู่
ให้ข้างใจเลย
ในที่สุดก็เรียบร้อย ไม่แห้งได้เอาลงวิดแหละ เฮาหักเอารถบัดนี้หักซอยนะ เออสำนักนั่นแหละ
ปลูกแล้วก็ตัดทิมปลูกแล้วก็ตัดทิม มันบ่ได้มีปัญญาได้คนเฮานี่
ทิมแต่ สอมซื่อๆยามมันเดือนหาแล้วก็มันก็เป็นดอก ก็งามแต่ว่าเนาะสอมหน้าบ้านมันหกเลย
โอ้ย
พี่เด้ทั้งพี่แน่นี่
หมดเลยกู เยอะหมดกู
ไม่ได้เป็นไรยังงามยังคือเก่า
สีเสือดำๆมามองออกหรอก
ยังงามคือเก่า
ต้นไหนอีก
ที่ต้นใดเมื่อเท่านี้แหละ
พอ โอ้ย ร้อนรับรับแตก
เอาพอแล้วนี่นะมาที่สอบนี่
ขับไปไหว้รถนะพ่อดำ
จูงคืออยู่
เอาไปไหว้สิได้ขี่รถใหญ่ไปน้ำพลานะคะ
นี่สุดท้ายได้ขี่รถใหญ่
น้ำพลาว่าให้ถ่า นะสิไปซื้อเครื่องมาทำบุญ รถนี่
เฮาก็อย่าลืมหมากไม้เกาย่างเลยเด้อตัวเขาจะเฮ็ดเป็นแพ็ค5,000 กีบนะ
มืออื่นอยากเมื่อตลาดน้องบัวต้องเมื่อนะ
ฮะ
มืออื่นเมื่อตลาดน้องบัว
อ่ะถือไว้ฮะ ถือตายไปหาเราเลย แต่เราซื้อแต่ไม่ไล่อย่างเดียวเด้อ
เออ ว้าย ร้อนค่ะ
โฆษณา
โอ้ยงามบ่อนสีใหญ่นี้ตัวนี้เด้ มีจักอย่างของนาง ปลูกที่หน้าบ้านค่ะตัวบอนสีตัวนั้นน่ะงามว่ะ
เนี่ย
แต่ว่ามันยังบ่อันนะ อันนี้ไม่สีขาว
นางออกมาเลยนะ
ขาวแล้วก็สีม่วงกำลังออก ถึงเวลาเพิ่นเอิ้นสั่งเพิ่นเอิ้นสั่ง โอ้ย เลยเลิกคิดบ่พอเริ่มแล้วแม่ปูตา อันใด นี่ นี่ ต้นบอนนี้ ไม่มีกระถางค่ะ อย่าเพิ่งพูดค่ะ ไม่มีงบ เดี๋ยวสิไปซื้อบักขี้หินมาใส่หน้าบ้านอีก รู้สึกว่าเป็นเออ โอ้ย ข้อยสิไปขุดให้มันเป็นห้อง พอดีทำล้มรถนะ ไม่ บ่แล้วก็กว้างกว่าอยู่ดอก เฮ้ย ฉันว่ากะ
รถหนึ่งแล้ว กำลังงาม
งัวบ่กินอีกบ่
บ่ บ่กิน เห็นพ่อเฒ่าแล้วปลูกใส่กระถางแล้วจนท่วมหัวยืนมือ
กระถางก็ต้องกระถางใหญ่
เออ คือในเฮือนอันปิ้งอย่างนี้
มันไม่มีงบค่ะ ตอนนี้อยู่ในขี้ดินนั่นแหละไปก่อน อย่าวุ่นวายค่ะ ยามแล้งจังอยู่กระถาง ว่าไง จะแก่เสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอ เริ่มมืดค่ะ เพื่อหอดปากซอง นางลิซซี่
มื้อนี้บ่เอาเท่าเมื่อวานเนาะ เมื่อวาน
วันนี้แต่ว่าเจ๊อาบาร่าน่ะ นางขึ้นแล้ว
นางขึ้นปากซองนะ
นางขึ้นแล้วค่ะ นางก็เอารถขึ้น นางก็ไปซื้อเครื่องซื้อของจะไปเฮ็ดโรงทงโรงทานนั่นแหละ นางพลาน่ะก็สิมาซื้อเครื่องไปเฮ็ดโรงทาน นางว่า นางให้ขึ้นนำ แล้วก็เลยได้นั่งรอนางก่อนนี่ค่ะ ก็นางจะมาฮอด
ไปประทันกัน
นางขับรถมาเองนะคะ
ขับเก่ง
กี่สองนางว่าสิไปกับนางเยลโล่นะคะ นางบอกไม่มีเพื่อนก็เลยรอนางก่อนค่ะ
เอ้ย
เอาเนี่ย
เอาเลย
เอาเป็นว่าจังติดตามพอลาเจพอลามาพี่น้องค่ะ รอให้นางมาก่อนค่ะ มื้อนี้ 13 ทีไปด้วยกันค่ะ
วันนี้จะออกล่าค่ะ
ล่าอะไร
ล่าเหยื่อ
เบิ่งอีผู้สิล่าเหยื่อ
นมขัดดิ
แต่เป็นแต่ถืกเหยื่ออันฮัดคอเถอะดิ เดี๋ยวจะติดตามขึ้นปากซองพอลาน้ำกันพี่น้องค่ะ หาป่วนตลาดจักหน่อยนะคะ
เมื่อกี้บ่าวน้อยขับรถผ่านไปนี่
อีเฒ่าตัณหา
เออ บ่ทันเว้ย
เศร้าเฒ่า